ย้ำเป็นพหูพจน์ของคำว่าไอบุญ ไอบุญก็แปลว่าตำหนินะหรือว่าข้อเสียนะ ฮุนะกะอุยุบุนตุสบิตุลคียารฟินนิกะห์นะเขาบอกว่ามันมี ข้อข้อตำหนิหลายอย่างที่ จะทำให้ เกิดการให้สิทธิ์เลือกในการ สมรสนะ ฟมินฮาเช่น ใครก็ตามที่ผู้หญิงคนใดก็ตามที่พบว่า สามีของนางนั้นไม่สามารถที่จะ มีเพศสัมพันธ์ได้อันเนื่องมาจากการที่เขาเป็น โรค อี ดี นะก็คือโรคสมรรถภาพทางเพศเสื่อมหรือว่าเป็นคนที่ถูกตัดอวัยวะเพศขาดนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยผู้หญิง มีสิทธิ์ที่จะ ฟัส ก็คือยกเลิกการนิกาห์ดังกล่าวนั้น วะอินิดดะอัตอันนะฮูอินนีนฟะกัรบิซาลิกถ้าว่านาง อ้าง ว่าเขานั้น เป็นโรค อี ดี นะครับ แล้วเขาก็ยอมรับกับเรื่องดังกล่าวก็อุจจิลาซะนะนะเขาก็จะถูกประวิงเวลาให้เป็นระยะเวลาหนึ่งปี ถ้าหากว่าในระหว่างหนึ่งปีนั้นเขาสามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้ก็ อัลฮัมดุลิลละห์นะแต่ถ้าหากว่าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย นางก็มีสิทธิ์ที่จะ ยกเลิกการนิกาห์นะ วะอินวะญะดัรรจุลุฟิซาวจิฮิอัยบันยัมนะอุลวัตแล้วก็ในทางตรงกันข้ามถ้าหากว่าผู้ชาย เพราะว่าในตัวของภรรยาเขานั้นมีข้อตำหนิ ที่ เป็นอุปสรรคในการที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้ เช่นอัลรอตเช่นอะไรครับเอ่อ เอ่อรูตัน หรือ เอ่อแล้วแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้หายได้นะ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะยกเลิกนะ แล้วก็เช่นเดียวกันอาจจะเป็นบาง บางอย่างก็จะเป็น ข้อตำหนิที่ร่วมกันก็คือมีทั้งเกิดขึ้นได้ทั้งฝ่ายชายและก็เกิดขึ้นได้ทั้ง ฝ่ายหญิง เช่นกัลบาซูรเช่นอะไรครับ โรคริดสีดวงทวาร อัลจูนูนการการเสียสตินะ วัลบารอสการเป็นโรคผิวเผือกนะวัลจูซามแล้วก็เป็นโรคเรื้อน วะกอรออิรอสแล้วก็เป็น โรคอะไรครับ เป็นวงวงที่ศีรษะนะครับ เนื่องมาจากเชื้อราหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ศีรษะจะเป็นดวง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 นะ ว่าบะคาริลฟัมแล้วก็กลิ่นปากเหม็นนะ ในกรณีนี้เนี่ยนะครับ ก็ แต่ละฝ่ายก็มีสิทธิ์เลือกนะครับ ถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีโรคร้ายดังกล่าวนี้ลิมาฟีซาลิกะมินันนุฟเราะห์เพราะว่าในโรคดังกล่าวนี้เนี่ยมันทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งนั้นรับไม่ได้นะกล่าวอัลลามะตุบนุลกอยยิมท่านอัลลามะนะ อิบนุลกอยยิมได้กล่าวเอาไว้ว่า กุลไอบินยุนัฟฟิรุอะฮัดัซซาวจัยนิมินัลอาคารนะ วะลายัฮซุลุบิฮิ วะลายัฮซุลุบิฮิมักซูดุนนิกาห์ ยูจิบุลคิยารนะ เพราะว่าทุกข้อตำหนิที่ จะทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ไม่สามารถที่จะรับได้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะแล้วก็มันทำให้ไม่สามารถที่จะเกิด ตามเป้าหมายนะ มันไม่ไม่สามารถที่จะไม่เป็นไปได้ตามเป้าหมายของการนิกาห์ เมื่อนั้นเนี่ยก็ มีสิทธิ์ ที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งเลือก วะอินนะฮูเอาลามินัลบัยแล้วก็การเลือกดังกล่าวนี้เนี่ยมันก็ เป็นสิทธิ์ที่สมควรยิ่งกว่าการเลือกในการซื้อขายเสียอีกนะอินตะฮาสิ้นสุดคำพูดของอิบนุลกอยยิม วะลาฮะดะซะบิอะฮัดิซซาวจัยนิอัยบุนบะอดัลอักดิฟะลิลอาคาริอัลคิยาร และถ้าหากว่า เกิดข้อตำหนิกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจากทั้งสองฝ่ายหลังจากที่ทำอากัดนิกะห์ทำพิธีนิกะห์กันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะ ยะวะยัซบุตุลคิยารุลิมันลัมยัรฎอบิลอัยบิมินัซซาวจัยแล้วก็สิทธิ์เลือกนั้นก็จะเป็นของ ฝ่ายที่ไม่พอใจกับข้อตำหนินั้นจาก ทั้ง สองฝ่ายนะ วะลากานะบิฮิอัยบุนมิสลุฮูเอามุฆายิรุลละฮูนะ ถึงแม้ว่า อีกฝ่ายหนึ่ง จะมีข้อตำหนิแบบเดียวกันหรือข้อตำหนิอื่นที่แตกต่างกันก็ตาม เหรียญนัลอินซานะลายะนะฟูมินไอบีนัฟซีเพราะตามปกติของมนุษย์แล้วเนี่ย จะไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับข้อตำหนิของตัวเอง วะมันรอฎิยะมินฮุบิไอบิลอาคอรเนี่ยเพราะฉะนั้นและใครและใครก็ตามที่พอใจกับ ข้อเสียของอีกฝ่ายหนึ่ง โดยการที่เขาอาจจะกล่าวออกมาเองเป็นคำพูดว่า ฉันพอใจกับสิ่งดังกล่าวนะ หรือ อาจจะมี สัญญาณบ่งชี้ว่าเขาพอใจนะ ทั้งๆที่รู้นะว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นมีข้อตำหนิ เมื่อนั้นเนี่ยเขาก็จะหมดสิทธิ์ในการที่จะเลือก หลังจากนั้นคือหมดสิทธิ์ในการที่จะเลือกที่จะยกเลิกการนิกาห์นะ และในเมื่อมันมีสิทธิ์ สำหรับ ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจากทั้งสองฝ่ายที่จะเลือก การเลือกนั้นก็จะต้องให้เป็นการเลือกที่ สมบูรณ์ได้นะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ได้ณที่ฮากิมนะก็คือหน้าที่ผู้พิพากษา เพราะว่า กรณีดังกล่าวนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ต้องใช้วิจารณญาณของผู้พิพากษาด้วยนะครับ ว่าเห็นสมควรว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ เมื่อนั้นเนี่ยผู้พิพากษาก็จะยอม ยกเลิกการนิกะห์ตามคำขอของ ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกที่จะยกเลิก แล้วก็ผู้พิพากษาก็จะ อนุญาต ให้กับเขาในการที่จะยกเลิกได้ ถ้าหากว่าการยกเลิกนั้น เสร็จสิ้นก่อนที่จะ ร่วมหลับนอนกัน เมื่อนั้นเนี่ยนางก็จะไม่มี สิทธิ์ในในค่ามาฮัดนะครับ ก็ไม่ต้องจ่ายค่ามาฮัดให้กับนาง เพราะว่าการยกเลิกนั้นเป็นการยกเลิกจากฝ่ายนางเอง นางเป็นฝ่ายบอกยกเลิก แล้วก็การแยกทางกันนั้นก็มาจากฝ่ายของนางนะครับ วะอินกานะมินฮู แต่ถ้าหากว่าการยกเลิกมาจากฝ่ายผู้ชาย แล้วฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเป็นฝ่ายที่หมกเม็ดนะ หลอกลวงเขานะครับ การยกเลิกดังกล่าวนั้นก็มีสาเหตุมาจากนาง เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าการยกเลิกนั้นหลังจากที่ได้ร่วมหลับนอนกันไปแล้ว เมื่อนั้นเนี่ยนางก็จะมีสิทธิ์ ในค่ามาฮัดดังกล่าว เพราะว่าค่ามาฮัดนั้นจะ เป็นสิทธิ์สมบูรณ์ โดย เป็นสิทธิ์ของนางโดยสมบูรณ์หลังจากที่ได้ร่วมหลับนอนกันไปแล้วสิทธิ์ดังกล่าวนั้นก็จะไม่ตกไปนะครับก็จะยังคงอยู่ วะลายัซิฮุตัซวีจุสศฆีริ วะลายัซิฮุตัซวีจุสศฆีเราะติวัลมัจนูนะติ วัลมัมลูกะติบิมันฟีฮิอัยบุน ยุรัดดุบิฮินนิกาแล้วก็ไม่อนุญาตนะ ลายัซิฮใช้ไม่ได้นะการที่จะจะ แต่ง เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆให้ หรือผู้หญิงที่เสียสติ หรือผู้หญิงที่เป็นทาส ไม่อนุญาตให้วาลีของนางนั้นแต่ง ผู้หญิงเหล่านี้เนี่ยให้กับคนที่มีตำหนิที่โดยปกติแล้วเนี่ย การนิกากับเขานั้นไม่เป็นที่ยอมรับนะ เพราะว่า วลีของพวกนางเหล่านี้เนี่ย จะต้องไม่พิจารณา ให้กับนางนะ ด้วยกับสิ่งที่ ไม่ไม่พิจารณา ในส่วนใดนอกจากว่าต้องพิจารณาให้กับนางเหล่านั้นเนี่ยซึ่งสิ่งที่มันเป็น ถือว่าเป็น ผลดีและก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์ให้กับพวกนางเท่านั้น วะอิลลัมยะลัมวะลียุฮุนนะบิลไอบีฟะซะกันนิกาห์นะถ้าหากว่าวะลีของพวกนางเหล่านี้เนี่ยไม่รู้เนี่ย รู้เท่าไม่ถึงการหรือไม่รู้ถึงข้อตำหนินี้มาก่อน ก็ให้เขายกเลิกเมื่อรู้ เพื่อที่จะขจัด อันตรายที่จะเกิดขึ้นกับพวกนางนะครับ วะอิซารฎิยะติลกะบีเราะตุลอากิละตุมัจบูบันเอาอินนีนันลัมยัมนะฮาวะลียุฮา และถ้าหากว่าผู้หญิงนะที่ ผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนสมบูรณ์ แต่ว่าการนั้นก็ตามนางกับ นางก็พอใจนะ กับการสมรส กับคนที่มีตำหนิผู้ชายที่มีตำหนิดังกล่าว ก็คือพอใจกับ ผู้ชายที่อาจจะ อวัยวะเพศถูกตัดขาดหรือว่าเป็นคนที่ไร้ความรู้สึกทางเพศ ถ้านางพอใจแบบนี้เนี่ยวลีของนางก็ ไม่ไม่อะไรครับไม่มีสิทธิ์ที่จะไปห้ามนางนะครับ เพราะว่าสิทธิในการมีเพศสัมพันธ์นั้นเป็นสิทธิของนางไม่ใช่สิทธิของคนอื่นนะครับ วะอินรอฎิยัตบิตตะซะวุจมินมัจนูน วะมัจซูมวะอับรอสนะ และถ้าหากว่านางพอใจที่จะแต่งงานกับคนบ้านะคนเสียสตินะ หรือคนที่เป็นโรคเรื้อน หรือคนที่เป็นโรคผิวเผือก เมื่อนั้นเนี่ยวลีของนางมีสิทธิ์ที่จะห้ามนาง เพราะว่าเกรงว่าอันตรายดังกล่าวนั้น จะกระทบไปถึงลูกที่จะออกมา และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นการกระทบ อะไรมันเป็นการกระทบเกียรติยศและก็ศักดิ์ศรีของครอบครัวของนางโดยรวมด้วยนะมันไม่ใช่กระทบกับนางเท่านั้น วันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็จบเพียงแค่นี้นะสั้นๆมีแค่สองหน้านะครับ ใครไม่เข้าใจตรงไหนเชิญถามได้ครับ